สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กับเด็กชายเต้งชอบกินผักครับ หลังจากที่เล่นเกมอื่นมานานนะวันนี้ก็มาสู่เกมในตำนานของเรานะครับ Ragnarok Online ครับ สำหรับอาชีพที่ผมเล่นตอนนี้นะฮะเป็นอาชีพที่เรียกว่าเด็กน้อยเด็กโกงนะฮะเป็นโนวิสแล้วก็เป็นซุปเปอร์โนวิสไม่ยอมเปลี่ยนอาชีพครับ จะเห็นได้ว่าซุปเปอร์โนวิสนั้นเลือดมันจะน้อยนิดหนึ่งนะฮะที่จริงปกติถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ชุดของ Quest Eden นะ เลือดมันจะเหลือประมาณสามร้อยใช่ไหมใช่สามร้อยเก้าสิบสอง พอเราทำ quest ปุ๊บเนี่ยเลือดมันจะเด้งขึ้นมาอีกสามร้อยก็ตาม เอช พี ของเสื้อมันนะครับ ถ้าถามว่า Quest Eden อยู่ตรงไหนก็อยู่ในตัวนี้ครับ พาไปดูหน่อยดีไหม ไปดูกันเถอะ ไปยัง Eden Group นะครับ เอาเข้าไปสิ สำหรับ quest ตัวนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่ามีผู้เล่นมากหน้าหลายตานะครับมีเป็นล้านคนได้มั้งเนี่ยหนาแน่นยิ่งกว่ามอนะครับแล้วก็เสียง บี จี เอ็ม Background Music ก็เป็นเสียงของ Morlock ครับ จริงๆถ้าเกิดเป็นเมือง Morlock เนี่ยเพลงมันจะเป็นเพลงของเวอร์ชันใหม่นะครับเป็นเสียงแบบ สยดสยองน่ากลัวนิดหนึ่งเอาสำหรับการมาเริ่มรับ quest นะครับมาคุยกับคนนี้ครับ ใช่ไหมเบอร์ย่านะครับ Introduction Boya of อ่านว่าอะไรเนี่ย พาราใช่ไหม เอออะไรสักอย่างนั่นแหละก็มารับ quest กับตัวนี้นะครับก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะให้เราไปทำ quest ตามจุดต่างๆของ dungeon นะฮะก็ถ้าเกิดสำหรับผู้เริ่มเล่นช่วงแรกก็อาจจะเป็นแถวมอลล็อกนะครับ map ล่างฮะ ไม่อธิบายแล้วกันนะฮะถ้าเกิดใครสงสัยก็หลังไมค์มาได้ครับ กลับก่อนแล้วกันเพราะว่าแถวนี้มันก็คนเยอะแหลกอ่ะ มันแหลกอ่ะ จริงๆก็มาหาสินค้านะครับมาซื้อของหรือมาขายของก็ได้ ควรรับซื้อนะครับขวดละยี่สิบนะครับ เอ๊ะจริงๆมันมีขายที่ไหนเอ่ยคามาเดลหรือเปล่าไม่เอาไม่พูดนะครับเดี๋ยวเหมือนไปตัดการค้าเขาครับ เอากลับก่อนหาทางออกไม่เจอ สำหรับซูเปอร์โนวิดนะครับมีสามสายด้วยกันนะครับ สายแรกๆที่เราจะเห็นก็คือมันจะเป็นสายพ่อค้านะครับเอาไว้เช่ารถเข็นน่ารักน่ารักเอามาลากรถเข็นเล่นครับก็สายนี้ก็ไม่อะไรมากครับ พอเลเวลสี่สิบห้าตามเงื่อนไขการเป็นซูเปอร์โนวิดปุ๊บเขาก็เปลี่ยนอาชีพเพื่อที่ว่าจะมาเล่นแบบเป็นสายพ่อค้านะครับ เช่ารถเข็นแล้วก็สามารถตั้งร้านได้ก็โอเคแล้วแต่สำหรับใครที่อยากจะเป็นซูเปอร์โนวิดสายดุ สายดุนั้นมีสองประเภทนะครับหนึ่งก็คือสายเวทมนต์ครับก็อย่างที่ผมเล่นตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า status นี้ผมอัพมัวนะครับผม เล่นแบบไม่รู้ดีกว่านะครับเราไม่อยากรู้อะไรมากมันจะได้สนุกดีฮะและอีกสายหนึ่งครับที่ดุเหมือนกันก็เป็นสาย เอ จี ไอ เป็นสายโจมตีกายภาพนะฮะ อันนั้นก็อาจจะใช้ skill สาย Double Attack หรือว่า อัพ Ignore Sword อะไรพวกนี้นะครับ Magnum Blade หรือว่า Double Attack ก็ได้นะ เออลืมบอกไปนะครับสำหรับ Super Novice ช่วงแรกเนี่ย เขาจะสามารถไปทดลองสมุดจากอาจารย์ได้ที่เมืองไหนวะอิสรูดใช่ไหม เมืองแรกที่เราเข้ามาในเกมครับ นั่นแหละ อันนี้ผมจะมาโชว์นะครับ สายบูนะครับ สายดุ เดี๋ยวผมจะเป็นโนวิสสายบุกให้ดู สายบุก สายดุ เอาลงกันนะครับ เนี่ยพอเราเลเวลหกสิบนะครับ เราสามารถกดกล่องตรงนี้ได้นะ กล่องเนี่ยแจกทุกคนเลย New User Registration เนี่ย พอเลเวลหกสิบปุ๊บก็จะได้สัตว์ขี่มา แต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะครับ Super Novice นั้นก็จะเป็น Polling ดุบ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 เห็นไหมวิ่งเร็วกว่า เราดูไม่พอเรา support ชาวบ้านได้ด้วยนะ นี่เห็นไหม เอา ส่งจูบส่งจูบเอาไม่สนเราเลยฮะไม่ขอบคุณกันหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรฮะทำดีอย่าหวังผลตอบแทนครับ อ่าลืมไป เดี๋ยวเมืองที่ผมจะไปนะครับไม่ใช่เมืองสีต้องเรียกว่า dungeon นะครับ dungeon ของออกครับ ก็มีผู้เล่นมากหน้าหลายตานะครับไปเก็บเลเวลที่นั่นกันเป็น map ยอดนิยมนั่นเอง เด็กชายเต้งชอบกินผักไม่พลาดอยู่แล้วครับเราก็จะไปร่วมแจมกัน การเก็บเลเวลช่วงแรกนะครับก็เก็บตาม map ธรรมดาเริ่มต้นหรือว่าทำ quest อีเดนก็ได้หรือ หรืออะไรวะ หรือไปเก็บเลเวลกับปาร์ตี้ก็ได้นะครับเลเวลขึ้นไวดี แต่สำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องการหา item นะครับไม่อยากให้เลเวลตัวเองเยอะมากเกินไป ก็ไม่จำเป็นต้องไปรีบเร่งเก็บเลเวลก็ได้ครับ เพราะถ้าเกิดเลเวลมันห่างเยอะๆเนี่ยกับตัว monster item ที่มันจะมีโอกาส drop เนี่ยก็ยากนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจเก็บเลเวลอะไรมากมายนะครับมันผ่านมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ยผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ซาร่านะครับ เอ้ย support หน่อย โย่ เห็นไหมครับว่าเราเป็นคนดีขนาดไหน เป็น Super Novice สายที่สร้างรอยยิ้มนะครับ ไม่ไม่ยิ้มให้หน่อยเหรอ โย่ นี่นี่ อะไรเราเจอเพื่อนแล้วครับครับผมเอาภาษาอังกฤษให้ตายเถอะ ครับผม เปลี่ยนยังไงอะ Super Novice อ๋อ ต้องเลเวล เลเวลสี่สิบห้า ครับ และมี sticky ใช่ไหมมันอ่านว่า sticky mucus หรือเปล่าผมก็ลืมชื่อ สามสิบ และและเอ้ยอย่าเพิ่งไป เรซิน สามสิบ ไปเปลี่ยน ที่ ที่ที่ที่นากา นากานะครับ นากาหรืออาริบารันครับ ก็จำเป็นต้องซื้อวาร์ปไปลงทุนหน่อยนะเพื่อนๆ หวังว่าจะเข้าใจนะ ขอบคุณครับ เยี่ยมมากเราก็ได้เพื่อนนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย ไทคนซิกซิกนะฮะใช่ไหมซิกซิกหรือว่าชิกชิก ก็เชื่อว่าเขาคงจะไปเก็บเลเวลที่เดียวกันกับเรานะครับ อ้าว เดินผิดเลยไง ก็เป็นป่าออกนะฮะ ก็ออกขวา map กิฟ ก่อนนะครับ แล้วก็ลงล่างใช่ไหม อ่า แล้วก็มา map นี้นะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็ลง warp ล่างอีกทีก็จะถึงป่าออก ป่าออกเวอร์ชันเนี่ย อันนี้ผมเรียกว่าเวอร์ชัน Gravity แล้วกันนะครับ เอ่อ ออกนี้มีเป็นทั้งหมู่บ้านเลย เดินเดินไปนี่มีเป็นร้อยตัวได้นะ ลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโชว์การเป็นซูเปอร์โนวิสายดุครับ ด้วย skill หากินของเราเฮ้ยลืมลงลืมลงใจเย็นใจเย็นใจเย็น ด้วย skill หากิน FireWall นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้ง FireWall แนวตั้งนะครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ปกติเพื่อนๆสามารถตั้ง FireWall แบบธรรมดาก็ได้นะครับ ไหนวะ นี่นะครับ นี่คือการตั้ง FireWall แบบธรรมดา แต่ว่ามันไม่เร้าใจนะครับ มันเปลือง เอส พี ว่างั้นเถอะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ FireWall แบบประหยัดกันครับ ความรุนแรงของ FireWall นี้ผมเรียกได้ว่าเป็น skill คล้ายๆ มันเหมือน skill ใหญ่นะ แล้วก็มีความรุนแรงอะแล้วก็มีลายฮิต แล้วก็เยอะจัง เราอยากดุเราต้องไปเจอ นี่ monster เยอะๆนะครับ ยังจะเห็นนะฮะว่าการเดินอ่ะตั้งโชว์เลย เห็นไหม นี่คือการตั้งแนวตั้งนะครับ มันก็จะวิ่งชนเป็นแนวอย่างนี้นะครับ ตามแนวของมัน เฮ้ยเอ้ย จะมารูทของแบบไม่ได้นะ นิสัยไม่ดีเลยเราอะ เห็นไหมครับว่า monster จะวิ่งชนกำแพงไฟเนี่ย แนวตั้งเนี่ยครบทุกดอกนะฮะ มันก็จะทำให้เราประหยัด ในการใช้ skill ไม่ต้องใช้ซ้ำซ้อนหลายทีนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สามหลายชั้นเนี่ยไม่เอาฮะ เนี่ยให้มอนวิ่งกระจึกกระจึกเงี้ย เปลืองนะครับ ครั้งหนึ่งก็สี่สิบไปนะ เอส พี อ่ะ แล้วก็ซูเปอร์โนวีอย่างเรา เอส พี ก็ไม่ได้เยอะด้วย เพราะฉะนั้นการตั้งแนวตั้งนะครับ เห็นไหมครับว่า ตาม map เนี่ยมันจะมีช่องตาม cursor สองแนวนะครับ เรียกว่าแกน x แกน y ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นแนวเฉียงนี้มันจะตั้งยากหน่อยอย่าไปตั้งนะครับ ต้องหาให้เจอก่อนนะว่าใน map เราอะตอนนี้เราอยู่ในระนาบไหนอะตอนนี้เราอยู่ระนาบนี้ วิธีการตั้งนะครับ ตั้งตรงหน้าหรือว่าตั้งตรงหลังหรือว่าตรงข้างก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ตามระนาบแกน x แกน y อ่านี่มันจะตั้งด้านในนะ เห็นไหมมันก็จะชนออกไป มันก็จะวิ่งชนตามแนวนี้ครับ เห็นปะ แต่ถ้าเกิดเราตั้งไม่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นแนวเฉียง ซึ่ง monster มันก็จะชนแค่ มุมเดียว มันไม่โดนทั้งหมดนะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มใช้ช่วงแรกเนี่ยมันจะใช้ยากนิดหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ monster มันเยอะแล้วก็ถ้าเกิดโดนตบทีเราอาจจะมองเท่งตาย อาจจะตื่นเต้นนะครับ ใจเย็นครับสำหรับคนที่มีหมวกเปโกะนะครับ หรือว่ามี buff เอ จี ไอ ก็อาจจะเล่นง่ายนิดนึง หรือ wizard ที่มี skill เอ่อเรียกว่าอะไรบ่อโคลนอะไรเงี้ยที่ช่วยหนืด monster ก็จะช่วยได้มากขึ้นครับ หรือว่าคนที่ยังไม่มี fireball ใช้ fireball ไปก่อนก็ได้ เห็นไหม แต่ว่า damage มันยังไม่ค่อยแรงนะ เปลืองด้วยแหละ เห็นไหมไม่ต้องใช้หลายที สำหรับซูเปอร์โนวิทใช้ fireball ค่อนข้างโอเคแล้วแหละ มันเหมือนเป็นเวทใหญ่อันหนึ่งอะ เห็นไหมนี่นี่โชว์โชว์ ตายซะ เวลาวิ่งหนีอะวิ่งหนี monster วิ่งไปทางทิศทางตรงกันข้ามที่เราตั้งนะครับ อย่างสมมติเราตั้งด้านหน้าอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็หนีไปตามแนวนี้เลย ตรงกันข้ามกับมันเห็นไหมฮะ monster ก็จะวิ่งตามมาชนไฟนะครับ มันจะไม่วิ่งมาหาเรานะ ตอนนี้ monster ก็แถวนี้โดนกำจัดไปเยอะนะครับ เนื่องจากผู้เล่นเยอะมากครับ บางคนก็มาบู๊เองสบายๆเลย อ่าอันนี้ gunslinger นะครับ เราต้องช่วยเขาหน่อย ห่อยังเท่อะแล้วหัวเป็นโพลิ่งดึงๆเงี้ยเหรอ อยากได้บางอย่างนะครับ ต้องเติมตังค์นะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ผมเป็นสายฟรีอยู่นะครับ ถ้ามีโอกาสดีโปรโมชั่นสวยๆ งามๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเติมก็ได้นะ เฮ้ย ที่นี่ก็มี quest เยอะนะครับ quest ของอีเดนก็ทำได้ เห็นไหมอันนี้ผมตั้งผิดอ่ะก็วิ่งมาด้านนี้แทนก็ได้เห็นไหม ถ้าเกิดเราตั้งไม่ดีเราใช้การวิ่งหนีไปที่ทางตามแนวของมันเนี่ยก็ได้ เห็นไหมมันก็วิ่งได้หมด สำหรับแม็กสำหรับ map นี้นะครับก็ระวัง Orc Lord นิดหนึ่งแล้วกัน เนื่องจากลูกน้องเขาเป็นเอ่ออะไรอะ Orc Archer นะครับ แล้วก็ Orc Lord นี่ก็วิ่งเร็วอย่างกระลิงอุลังอุตังกระโดดกระทืบนะครับ อันนี้เขามี buff หรือเปล่า น่าจะไม่มีนะ ไม่เราต้องแจก buff เรามีแค่ เอ จี อย่าไปกดกันนะ เนี่ยไอ้ตรงหนังสือเนี่ยผมว่าคุ้มมากนะ โดยเฉพาะสมุดของพ่อค้านะครับสำหรับโนวิชใช้นะ อาชีพอื่นใช้ไม่ได้นะ อ่ะไปเขาตีไป อุ้ยขวานเท่อะ คิดว่าน่าจะมี buff ทีนี้ครับสมมุติเราใส่หนังสือทดลองใช้นะครับ หนังสือแนะนำวิธี เพิ่มประสบการณ์ทักษะพื้นฐานของ Merchant นะครับ เราใส่ปุ๊บ เราก็จะได้ skill ของพ่อค้าบางส่วนมาก็จะมี ดี ซี level หนึ่ง และนี่ครับไฮไลท์ โอ ซี level สิบ ครับ เยอะมากเลยนะ สำหรับคนที่เป็นโนวิทเก็บขยะขายสบายแหละ แต่พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยก็ใส่ของอาชีพอของพระ Acolyte กับ Thief ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าการโจมตีปกติของ Thief เนี่ยก็จะสามารถ double attack ได้ นานๆทีนะมันจะเบิ้ลอะ เพราะว่าผมไม่ใช่สายโจมตีนะครับ ผมเป็นสายเวทนะครับ แต่ผมเป็นสายผสมเวท เอ จี ไอ นะครับ เป็นคล้ายๆ Battle Mage ครับ ต้องเท่ๆหน่อยนะ จะเป็นสายนักเวทแบบไล่ไวเฉยๆเนี่ยมันธรรมดาไปครับ เราต้องหลบพริ้วด้วย เห็นไหม เราสามารถลากได้ตัวสองตัว คือเราลากแล้วบางทีมันก็ไม่ตาย ถ้าช่วงแรกนี่ตายนะ สำหรับเซิร์ฟซาร่าไม่ไม่ lag นะครับ แล้วก็ยังเข้าเกมง่ายอยู่ ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ ไม่เรียกว่าชาออสใช่ไหมต้องเรียกว่า Chaos นะฮะ ที่บางทีก็เข้ายากนิดหนึ่ง แต่เห็นว่า จี เอ็ม เปล่าแล้วนี่ครับ ก็อาจจะเข้าได้นะ เฮ้ย เรายังไม่โชว์ความดุเลย เดี๋ยวเราต้องลากสักกองฮะ นี่ฮะดุแน่ เราก็ขี่สัตว์ขี่ฮะ เพิ่มความเร็วในการหนีครับ เอาแนวตั้ง นี่หากินได้ยันลูกบวชนะครับสำหรับคนที่ใช้ skill นี้เป็นนะครับ เห็นไหมโดนทุกดอกครับ ไม่ต้องเปลือง fireball ด้วย เออผมลืมบอกไปนะครับ fireball เนี่ยมันตั้งได้สูงสุดแค่สามอันนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งแนวตั้งเนี่ยมันก็ทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการต่อเนื่องครับ โอ้ยจะตายจะตาย เนี่ยถ้าเกิดสำหรับคนที่เอวพริ้วแบบผมนะฮะก็สามารถบู๊อย่างนี้ครับดุได้นิดนึงลากได้เยอะนะครับ สำหรับ map นี้ item ที่แพงนิดหนึ่งครับก็เป็นตัวนี้นะครับแร่สีฟ้าเซฟ้านี่นะฮะผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่า ถ้าสะกดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมเรียกมันว่าไอ้แร่สีฟ้านะฮะ นี่เห็นไหม อุ้ยแถวนี้ทำไมมีศพเยอะฮะผมคิดว่าแถวนี้มี Orc Lord แน่ๆเลย ศพเยอะขนาดนี้ เราต้องเดินแบบด้วยความระมัดระวังนะฮะขี่สัตว์ขี่ไปหน่อยดีกว่า เอ๊ะหรือว่าเขาอยู่ด้านหลังนี้หรือเปล่าเฮ้ยจริงป่ะเนี่ยอุ้ยอุ้ยจริงด้วย จริงด้วยโอ้อยู่นี่ไง อืม แหมเขาก็อุตส่าห์ลากมาหลบด้านหลังนะฮะคือด้านหลังนี้มันมีบูนะฮะบูแพลนนะฮะ ใบละทั้งสองพันนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ผม โถไม่มีใครชุบเราแน่ มาแล้วครับ ดูซิใครจะเป็นเหยื่ออะไรต่อไป แม่ค้า <laughs> เราพากระโดดถีบว่า เนี่ยเราวิ่งโคตรแรงเลยอะ เออ คุณต้องใส่ชุดเจ้าสาวนะชุดของ Orc Lady อะที่เพิ่ม M Defense สิบห้าหน่วยหรือเปล่า กันไม่ได้หรอก นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับสำหรับโนวิทสายดุนะครับ ใครอยากจะดุแบบผมมาลองกันได้ครับ แล้วใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ซาร่านะครับมาเจอผมนะครับเด็กชายเต้งชอบกินผักนะครับเจอกันทักทายกันได้นะครับ แล้วก็มันสบายๆเราก็นั่งรอ เอส พี ต่อไปครับ เดี๋ยวค่อยไปบลูกันต่อ แล้วนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ